สวัสดีครับกับพวกเพจล้ำหน้ากันแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการล้ำหน้าทาบสถิติ รายการที่เอาสถิติของนักเตะโชว์ฟอร์มเยี่ยมในแต่ละเกมนำมาหยิบยกพูดคุยทุกคนรับชมรับฟังวันนี้ขอเสนอ Pierre Emerick Aubameyang การจุติคืนชีพสู่ร่างเทพอันควรจะเป็น หลังผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่บนกองกีกับทางอาร์เซนอลที่ราวกับเป็นนรกบนดินของดาวเตะทีมชาติกาบองทั้งเรื่องนอกสนามและฟอร์มการเล่นส่วนตัวที่ดูเหมือนว่าจะ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดแต่ทว่านับตั้งแต่การเปลี่ยนถ่ายย้ายถิ่นไปอยู่ทางด้านของบาร์เซโลนาสโมสรที่เห็นคุณค่าในตัวของโอบาเมยองกลับทำให้เจ้าตัวสามารถกลับมาระเบิดฟอร์มถลุงตะข่ายแก่ทีมเป็นว่าเล่นโดยเกิดขึ้นในเกมเอลกลาซิโกที่ทางด้านของโอบาเมยองนั้นซัดไปถึง2ประตูพร้อมกับการสร้างสถิติต่อเกมดังกล่าวไว้ดังนี้ครับสัมผัสบอล27 ครั้งสัมผัสบอลในเขตโทษ 9 ครั้งสร้างสรรค์โอกาสไป 4 ครั้งแบ่งเป็นการสร้างสรรค์โอกาสครั้งใหญ่ 2 ครั้งยิง 6 ครั้งตรงกรอบ 5 เป็น 2 ประตูและ 1 แอสซิสต์และนี่นะครับเรื่องราวของ Pierre Emerick Aubameyang กับการปลุกฟอร์มเก่งของตนกลับมาสู่ทีมได้อีกครั้งรวมถึงในเรื่องของสไตล์การเล่นบอลการเข้าทำการทำประตูที่ถูกแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจอย่างล้นหลามผนวกกับความสุขส่วนตัวที่ได้ย้ายทีมแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่านี่คือหนึ่งในแข้ง World Class ที่ยังสามารถโลดแล่นบนเวทีระดับสูงได้อีกยาวๆและเรื่องราวในข้างหน้าเราจะสถิติของใครกันนั้นก็สามารถไปคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ล้ำหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ